สวัสดีครับ เก็บงานแถวลำปาง งานสะพานนะครับ รถไฟต้องข้ามไปฝั่งโน้น รถไฟด้านหลังก็มาจากงาว ให้ชมวิว ป่า ป่าใหญ่นะครับ ไปหมดรถไฟ โครงการรถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เริ่มแล้วนะครับ หมดฝนก็เริ่ม ลุยงานกันอย่างเดียว เช็คหน้างานนะครับ เช็ค สะพานเช็ค รถไฟต้องข้ามไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นก็ เนี่ยประมาณ อัปเดต รถไฟรางคู่สวัสดีครับ